ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาแยกหน่อตัวลูกไม้ดำโบราณกันเนาะสำหรับใครที่ได้ไม้เมล็ดไปนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวจะเข้าประกวดนะครับบางทีเราควรจะต้องแยกหน่อก่อนเนาะบางคนที่ได้ไปแล้วเขาแตกหน่อไปเยอะเนาะอย่างอย่างต้นนี้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นต้นที่ผมพร้อมส่งนะครับก็จะก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วบางต้นหลายต้นก็จะมีหน่อไปหลายหน่อนะครับถ้าถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับสามารถเอาไปเลี้ยงต่อขยายกระถางได้เลยถ้าใครที่ไม่ชำนาญเนาะแต่ผมวันนี้ผมจะมาทำแนวทางให้ว่าถ้าใครอยากจะแยกหน่อให้เป็นฟอร์มเดี่ยวให้ไม้เจริญเติบโตเร็วเนาะแล้วก็
ลักษณะประมาณนี้
เตรียมตัวรอประกวดเนี่ยครับเราจะมาทำการแยกหน่อกันวิธียังไงที่ผมใช้แล้วคิดว่าโอเคหรือจริงๆแล้วถ้าใครมีวิธีที่ถนัด วิธีไหนก็สามารถแยกได้เลยนะครับไม่ได้มีผิดมีถูกเนาะแต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูเป็นเป็น guideline แล้วกันว่าว่าถ้าใครอยากทำแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาเนาะแต่จริงๆแล้ว
โอเค
ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยจากที่สังเกตถ้ามันมีหน่อเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีสูญเสียได้บ้างแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแค่ต้นแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าซื้อต้นเดียวมันบางทีมันแตกไปสามสี่ห้าหน่อ
ใช่เลี้ยงสมบูรณ์ให้เขาแตกขนาดนี้เนาะ
เนาะ โอเค
ถือว่าคุ้มแล้ว
อ่ะ
อามาเลยลุยเลย
จริงๆจริงๆถ้าทำอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ล้างรากเลยนะครับเพื่อที่เราจะหาเหลี่ยมในการตัดได้ง่าย
อ่า
นะครับและสะเทือนรากให้น้อยที่สุดเนาะเพราะถ้าถ้าเป็นการกดเลยเนี่ยเราจะสูญเสียรากไปโดยใช้เหตุหลายหลายหลายอันนะครับผมอ่ะผมขออนุญาตแกะออกมาเลยนะครับเรามาดูรากกัน
อืมอืมอืม
ต้นนี้นะครับ
เนี่ยทุกคนมีทุกคนกังวลไงพี่เก้ว่ากลัวรากน้อยอ่ะ
เห็นไหม ราก รากจะน้อยใช่ไหมอ่ะผมจะเปิดใช้ใช้น้ำในการล้างนะครับอย่าไปแงะนะอ่ะเพราะดินค่อนข้างโปร่งอยู่แล้วตรงนี้ผมจะฉีดตรงนี้เลยให้เห็นไหมอ่า
อ่า ฉีดไปเลยฉีดไปเลย
โอเคเห็นรากไหมอ่าโอเค้
เห็นไหมเห็นไหมโอ
เขามีรากพอสมควรนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคเราได้แล้วตรงนี้
แล้วพี่เก้ก็แยกเลย
ใช่เราจะแยกเลยคราวนี้เรา
วิธีการชำมีลักษณะไหนบ้างพี่เก้
จริงๆวันนี้ผมจะเอามาชำทรายแล้วก็ชำในวัสดุปลูกให้ดูเลยแต่แต่หลักการโดยทั่วไปนะครับถ้าไม้มีการเปิดแผลถ้าใครติดตามผมอยู่อ่ะผมจะชำทรายเป็นหลักนะครับเพื่อให้แผลเขาปิดก่อนเนาะอย่างต้นนี้เห็นไหมครับบางทีเราเนี่ยถ้าเราเราล้างเดี๋ยวขอล้างอีกนิดนึงเพื่อที่ได้เห็นเหลี่ยมชัดๆนะครับ อ่า
นี่รากเยอะมากพี่เก้
ใช่เห็นไหมอ่าโอเค
เห็นเห็นเห็น
ขอขอฉีดให้เอี่ยมนิดนึงเราจะได้เห็นเหลี่ยมชัดๆนะครับในการตัด
อืม
อ่า
เราจะล้างอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่เก้
โอเค เนี่ยครับอ่าบางต้นที่เขาแทงมาเยอะเนี่ยเขาเขาดีดหลุดออกมาเองเลยเห็นไหม
โอ้รากเยอะ อุ้ยแว่นพี่เก้น่ารักอ่ะ <laughs> โอ้โหสี
<laughs> แว่น ซื้อมาแพงมากครับ
ซื้อมาแพงมากเลย
อ่าตลาดนัดแถวบ้าน
อ่าโอ้เห็นไหมว่ารากเยอะสวยด้วยต้นนี้
อ่ะ โอเคเห็นไหมครับคราวนี้เราจะเจอเหลี่ยมในการตัดแล้วเราสามารถแทงไประหว่างกลางเลยนะครับเห็นไหม
จะง่ายกว่านะ
จะง่ายกว่าเนาะถ้าเราถ้าเราแทง แทงแบบอ่าโดยที่เราไม่รู้ไม่เห็นรากไม่เห็นอะไรเลยเราอาจจะสูญเสียรากได้นะครับซึ่งอันนี้เราจะ make sure ได้มากกว่าเนาะ
ง่ายดีอ่ะ
จริงๆเราแทงไปแล้วเราสามารถ งัดได้เลยเนาะทำ
นี่คือหนึ่งเหมือนกระเด็นออกมาเลยนะเนี่ย เหมือนหลุดออกมาเลย หักออกมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ อ่าฮะโอเคอันเนี้ยเห็นไหม โอเคเราได้เราได้รากมาแล้วเห็นไหมครับ
อือหือ
เส้นสองเส้นก็ยังดีนะต้นเนี้ย
อืม
อ่าในการชำเนาะ เราจะพยายามให้ทุกต้นมีรากเนาะ แทงระหว่าง
และอย่างไอตัวเล็กๆนี่ก็คือบางทีมันก็ ก็สูญเสียก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เคมันเล็ก
ก็เอาจริงๆครับ
มากๆอืม
มันก็อย่าไปซีเรียสมันมากเนาะ เพราะบางทีแต่ถ้าใครเห็นว่าเฮ้ยโอเคตัดแล้วไม่อยากกลัวกลัวไม่ติดรากกลัวจะไม่นั่นอ่า แยกแค่ตัวที่ชัดๆก็ได้นะครับอย่างนี้ออกมาเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ก็อาจจะรอให้เขาแทงหน่อแทงอะไรใหม่ดีๆก่อนแล้วค่อย
อืม
ค่อยแยกอีกทีนะครับอ่าบางใบที่เป็นแทงในกาบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันอาจจะไม่มีรากซึ่งเราอาจจะ ถามว่าเป็นผมผมจะแทงเลยไหมผมก็คงแทงเลยแหละครับ ให้มัน
อืม
อ่าเท่าที่เท่าที่เราได้เนาะ
ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะพี่เก
ใช่ ใช้วิธี
คือไม้เขาแข็งแรงอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าไม่ได้อบนะคะเลี้ยงแบบไม่อบอะค่ะทุกคนเขาทนสภาวะข้างนอกได้อยู่แล้ว
ใช่ อ่า โอเคผมจะบิดออกมาอย่างนี้นะแทงแทงเข้าไปแล้วบิด้ออกมานิดๆนะครับอ่ะเห็นไหมอย่างพวกนี้ก็คงไม่ต้องไปแยกเขา
โอ อืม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 
เห็นไหม แล้วก็ปล่อยเขาไปเลยเอาไปชำเนาะตอนนี้เห็นไหมครับหลายต้นก็ทุกต้นอ่ะมีรากหรือว่าถ้าไม่มีรากก็ไม่ต้องกังวลเราสามารถปักลงไปในทรายหรือไปไปถ้าทำตัวแช่น้ำก็แช่ได้เลยเนาะอ่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่เก้จะมาชำทรายแล้วก็ลงวัสดุให้ดูเลยง่าย
อ่ะ ใช่ครับอ่ะอย่างอย่างต้นไหนที่รากเยอะๆอย่างเงี้ยจะลงวัสดุเลยก็ได้นะครับหรือจริงๆต้นนี้ก็ได้อ่ะสมมติฟอร์มเดี่ยวๆผมหาที่ฟอร์มเดี่ยวๆดีกว่า
ๆอ่าอ่า
แม่ขยันแตกหน่อกันจริงไม่มีเดี่ยวสักต้น <laughs> โอเคเขาก็จะมีแทงอยู่ตามซอกกาบเนี่ยครับคุ้มมากล็อตนี้เนาะใครได้ไป
อืม
อ่ะ โอเค
อ่ะพี่เก้ test ทรายแล้วก็ test ตรงนี้ให้อย่างละต้นก็ได้ค่ะพี่เก้คลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ
อ่ะโอเค ถ้าลงวัสดุปลูกอ่ะแนะนำก็ดูที่อ่ามีรากเยอะนิดสักนิดนึงเนาะอ่าโอเค
อ่า
ต้นนี้อ่ะ
ขอสักอย่างละต้นพอค่ะพี่เก้
อ่ะโอเคได้ตรงนี้อ่ะผมอันนี้ผมจะลงทรายลงทรายแล้วกัน ต้นนี้สวย วัสดุนี้แล้วกันอันนี้โทษทีโทษที
อืม
ต้นนี้ก็ได้นะ
อ่า
นี่ก็สวยอ่ะอันนี้ผมขอลงทรายไปแล้วกันรากน้อยแต่ต้นใหญ่ จริงๆเราก็ใช้ทรายทรายทรายหยาบนะครับ
ทรายหยาบค่ะ
อ่าเพื่อที่เขาจะได้ไม่มีมีความโปร่งนิดนึง
และมีคนถามว่าทรายละเอียดได้ไหม
ก็ก็เห็นใช้กันก็ได้นะครับผมก็ไม่เคยใช้ทรายละเอียดสักที
แต่เราใช้ทรายหยาบ
ก็จะโอเคทรายก่อสร้างนะครับ
อ่า ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับอ่าจริงๆตัวนี้ก็คือเป็นเป็นทรายที่เป็นกระถางปกติรองก้นด้วยหินเนาะเพื่อไม่ให้ทรายไหลนะครับเราก็วางไว้อย่างนี้เลยนะครับอ่าผมผมทำไปเลยแล้วกัน
อ่าพี่เก้ต่อนี้ก่อนได้ไหมคะคลิปจะได้แบบว่าไม่ไม่ยาวมากนะคะ
อ่าอ่าได้ โอเคอ่ะ อ่าได้โอเคอ่ะอันนี้ผมวางไว้
อ่าเราค่อยทำต่อ
เดี๋ยวผมขออ่านถ้างั้นก็คือเราทำทำการเซตด้วยน้ำนะครับไม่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 กดทรายนะ แล้วเราก็
อืมเซตด้วยน้ำอย่างนี้เลย
เซตด้วยน้ำเลยเห็นไหมครับให้ให้ทรายเขารัดรากอย่างนี้อ่าพอเวลาน้ำระดับน้ำเขาเริ่มลดเนี่ยประคองเขาสักนิดพอลดทรายเขาจะจับรากรัดรากไว้อย่างนี้เองเลยเห็นไหมครับ อ่ะแล้วเราก็สามารถเสริมด้วยปุ๋ยละลายช้าได้อ่ะผมมีตรงนี้ ถ้ามันมีรากอย่างนี้แล้วแนะนำใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปเลยนะครับเพราะไม้เขาจะได้รับสารอาหารเลยเนาะในช่วงแรกในการเจริญเติบโตนะครับเราสามารถจริงๆอ่ะ เราชำไว้แค่ประมาณถ้าเรามีรากเห็นว่ามั่นใจว่ามีรากเยอะอย่างนี้แล้วไม่ใช่รากน้อยนะครับเราชำไว้ประมาณสักอ่าสามถึงห้าวันเนี่ยเราก็ให้แผลปิด หรือสักสัปดาห์หนึ่งก็ได้ครับ
อืมเจ็ดวันละกัน
อ่าเจ็ดวันละกันอ่าแล้วค่อยเอาไปลงวัสดุปลูกจริงได้เลยเนาะโอเค
โอเค อ่าขอดูวัสดุจริงเลยค่ะ
เอาวัสดุจริงก็คือวัสดุปลูกพวกนี้อ่า
อ๋อพี่เก๊ก็ใบก้ามปูงี้เลยง่ายๆ
ใบก้ามปูเลยครับจริงๆอะถ้า
กับถ่าน
ถ้าใครถ้าใคร make sure ว่าวัสดุตัวเองโอเคนะครับแล้วก็คิดว่าดูแลได้นะอ่ามีการมีการใช้ยาหรือว่าอะไรก็ก็ควบคุมได้เลยนะครับแล้วแต่สะดวกจะใช้ฉีดไตรโคเดอร์มาก็ปลูกลงไปได้เลยจริงๆอ่ะ
คือจริงๆวัตถุประสงค์วันนี้จะมาทำให้ดูค่ะว่าจริงๆแล้วรากเขาเยอะมาก
ใช่
การปลูกมันไม่ได้ยากแล้วก็มันไม่ได้ถูกอบมาเนาะมันก็เลี้ยง่ได้ว่าเอ่อกับธรรมชาติปกติเลยโรงเรือนปกติได้เลย
ใช่ ใช อ่า อ่าโอเคอันนี้ถ้าเห็นว่าใบไหนที่เป็นใบกาบล่างๆเล็กๆอย่างเงี้ยครับอ่าผมแนะนำว่าดึงออกไปเลย
อืม
อ่าเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มันมันไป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 เน่าหรือไปเขาเรียกนะไปไปทิ้งใบทีหลังเนาะ
อ๋อโอเคอุ้ยอันนี้ดี
อ่าโอเค แล้วเราก็ ถ้าให้ดีควรควรแผ่รากเขาไว้ด้านอ่าผิวผิวด้านบนนะครับ เพื่อให้รากเขาได้รับอากาศด้วยแล้วก็อ่าไม่ไม่เขาเรียกนะไม่ไม่ ไม่ไม่ลงไปลึกมากไปโดนความชื้นอะไรมากเกินไปนะครับตอนนี้นะครับ
อืม
อ่ะ ตอนนี้เราสามารถปลูกได้เลยแค่นี้จริงๆแค่นี้เสร็จเลยเรา
ง่ายๆอย่างนี้เลย
เซตใส่ปุ๋ยละลายช้าใส่อะไรตามสูตรของเราได้เลยนะครับ
แล้วอย่างนี้พี่เก้ก็คือไม่อบต่อแล้วนะ
ตอนนี้คือไม่อบแล้วครับก็คือไม้ปรับตัวอยู่กับสภาพปกติถ้าคิดว่ามีรากพอสมควร อ่าแล้วเราลงกระถางอ่ะ ปลูกได้เลย
โอเค
อ่ะตัวนี้ผมก็จะวางในในสภาวะที่เลี้ยงปกติเลยนะครับ ไม่ได้หรือถ้าใครมีแก้วอย่างเงี้ยหรือว่านั่นก็วางไว้ได้เลยในแก้วอย่างนี้นะ
อ๋อโอเค
อ่าที่ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับถ้าเปลี่ยนกับมีการขยายกระถางเนาะ
อันเนี้ยที่เราใช้แก้วเนี่ยเหตุผลก็คือหนูเขาจะมากวนเยอะนะ
อ่ะ
มาขุดคุยโอ้โหเยอะมากสูญเสียเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับในเรื่องของอ่าเวลาลมพัดผ่านอากาศแห้งเขาก็จะช่วยประคองได้ระดับหนึ่งเหมือนกันใช่ครับ
ระดับหนึ่งอืม
อ่ะโอเคสรุปแล้วก็คืออ่ะถ้าเราใช้วัสดุปลูกอย่าลืมควบคุมด้วยไตรโคเดอร์มาหรือยายาควบคุมราด้วยนะครับผมอ่ะ
โอเค แค่นี้เองง่ายๆเสร็จแล้ว
โอเค จริงๆ แค่นี้เองจบละ ตอนนี้ที่เหลือก็คือเอาไปวางไว้ในสภาวะที่เลี้ยงปกติที่เราเคยเลี้ยงได้เลยเนาะอ่าหรือถ้ามันมันรากน้อยจริงๆก็ก็เอาไว้ที่มีแสงสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็อย่าให้เขาขาดความชื้นนะครับในช่วงยิ่งช่วงในฤดูร้อนแบบนี้นะครับผม
แค่นั้นเลย โอเค แต่พี่เก้ไม่ได้อบนะ
ไม่ได้อบนะครับผม
ประมาณนี้แค่นี้เองค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดหาวิธีในการแยกหน่อเล็กๆแบบนี้นะ
<laughs>
ไปแล้วค่ะพี่เก้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะ ครับผม